สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยวุฒินะครับสำหรับวันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่อง น้ำกับสิว สัตว์เลี้ยงกับสิว มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ สำหรับน้ำที่จะก่อให้เกิดปัญหากับผิวกาย และทำให้เกิดสิวได้ ต้องเป็นน้ำที่สกปรกพอสมควร มีการปนเปื้อนของสารเคมี มีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่มากมายหลายชนิด หรือเป็นน้ำที่กระด้างมากๆชำระล้างได้ไม่สะอาดนะครับ ซึ่งน้ำพวกนี้จะอยู่ในน้ำคูคลองระบายต่างๆ น้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือน้ำทิ้งจากครัวเรือนนะครับ โดยธรรมดาแล้วเราก็ไม่เอาน้ำเหล่านี้มา ชำระล้างร่างกายอยู่แล้วนะครับ สำหรับน้ำประปาในที่ต่างๆ น้ำบ่อน้ำบาดาล โดยส่วนใหญ่แล้วสะอาดนะครับ สะอาดแล้วก็การปนเปื้อนของสารเคมีหรือเชื้อโรคก็ไม่มากนะครับ ไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิวใดๆนะฮะ สาเหตุที่ หลายคนเข้าใจว่าเราเปลี่ยนน้ำแล้วเกิดสิวนั้นมักจะ คู่ไปกับการเปลี่ยนสถานที่การเดินทางนะฮะ เช่นการย้ายบ้านย้ายที่ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ไปเที่ยวใน ต่างจังหวัดนะฮะ การที่เรามีกิจกรรมเหล่านี้ทำให้ร่างกายเรามีเหงื่อไคล มีความร้อนชื้นอยู่เป็นเวลานานๆ โดยที่เราไม่ได้ชำระล้าง ตามเวลาปกติที่เราเคยทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการเห่อของสิวได้นะฮะ นั้นสรุปก็คือ น้ำประปา ไม่ว่าจังหวัดไหนนะครับ น้ำบ่อ น้ำบาดาล โดยทั่วไปที่ใช้กันอยู่สะอาดเพียงพอนะครับ ไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิวนะฮะ ต่อมาก็เรื่องสัตว์เลี้ยง กับสิวเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ สัตว์เลี้ยงท็อปฮิตก็เป็นหมาแมวนะครับ เวลาสัตว์เหล่านี้เจ็บป่วย เป็นโรคผิวหนัง มีแผลผุพองผื่นนะขึ้นตามตัวหรือมีอาการขนร่วงร่วมด้วย หรือมีอาการคัน นะครับ โรคในสัตว์เหล่านี้สามารถที่จะติดต่อมาสู่คนได้นะแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาสิว ไม่ว่าจะเป็นตามร่างกายหรือผิวหน้าของคนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสัตว์เลี้ยงของท่านหมาแมวนะครับ เริ่มเป็นโรคผิวหนัง แผลผุพองผื่นคันต่างๆ ตุ่มต่างๆ ให้รีบรักษาสัตว์เลี้ยงของท่านนะฮะ และเวลาที่ท่านไปรักษาสิว นะครับ หรือว่าคนในครอบครัวของท่านไปรักษาสิว ท่านก็ควรจะรักษาสัตว์เลี้ยงของท่านไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เพื่อ ป้องกัน การติดเชื้อกลับซ้ำมาจากสัตว์เลี้ยงที่เรา เลี้ยงเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราคลุกคลีใกล้ชิดกับพวกเขามากนะครับ โดยเฉพาะ หมากับแมวนะครับ วันนี้คงได้ประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะ ถ้าใช่ก็กดแชร์ รักษาสิวจนท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวังครับ ลองใช้ผลิตภัณฑ์คลินิกหมอชัยวุฒิดู สำหรับวันนี้สวัสดีครับ